สวัสดีครับ ผม Rapake นะครับ วันนี้อยู่ที่เสียงเพลงของโมไรมาทำเทปนะครับ แล้วมาเล่นสดเพลงยาบ้านะฮะ โจโจมันทำลายสมองคน มันทำลายร่างกายจม มันทำขมขื่นใจยับพัง จงช่วยกันกำจัดมัน ช่วยกันช่วยกันยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดโจโจมันเสพแล้วตายผ่อนส่งมันเสพแล้วสมองมึนงงมันเสพแล้วพินาศลงทุกวันจงช่วยกันกำจัดมันช่วยกันช่วยกัน ยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมด สังคมเราชาติเราต้องคำนึงสังคมเราชาติเราต้องเข้าถึงสังคมเราชาติเราต้องไม่พึ่งยาเสพติดยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดโจโจยาบ้าโจโจยาบ้าโจโจยาบ้าโจโจเสียงเพลงของโมไรไม่เสพยาบ้าโจโจ